หมาอาบน้ำให้หมา
อาบให้หมดทั้งวัดเลย
พอใช้สองตัวนี้พอแล้วนาย
อาบก็จะ
ตัวมันใหญ่ แค่นี้ก็หนักพอละของเราแล้ว ไม่เป็นไรหรอกนะ แค่เห็บตัวสองตัวหล่นใส่เราเอง
ตอนโยนติ้วจังนะ
ทางนี้
ไม่แต่ว่ามัน
ในตัวนึงมาในตัวนึงอ่ะ
หาเรื่องมันแล้วมันเหมือนกันเม็ดนี่เราก็ไม่มีไอ้เรื่องนั้นเลยเราไม่ได้อ่านเลย
อาบน้ำแล้วหนีไม่ต้องกลัว ไปไหนกันเถอะไม่รู้
เราไม่ได้อ่านเรื่องนั้นเลยเราชอบ
เดี๋ยวก็มา
ที่มันให้ลีกมาเราอะไรค่านิยมมัน ค่านิยมค่าอะไร
อาบมา อาบไหมมานี่มาอาบมา
เราไม่ได้เรื่องนั้นเลยแต่เรารู้อยู่ว่าไอ้
พูดมั่งดีไหมพูดมันก็ไม่
เขาเรียกค่าอะไรว่าที่มันทำ
มันไง พูดมั่งต้องพากมั่งดิ
ที่มันให้เลขมาแบบลุยๆแบบนักเรียน
เรียบแหลกแหลกแหลกเนาะ
มีกี่คนกี่คนเลยให้เลขเรื่องนี้มันให้แผ่นพังมาไอ้อ่านเลยเรื่องนั้นเลยเราไม่ได้อ่านเลย
เก็บกัด
แล้วก็เรื่องไอ้นู่นไม่ต้องไปอ่านเลยเซ็ตนะ ไม่รู้เรื่อง เดียวมันออกเรื่องเซ็ตนะ เรื่องมันออกไม่กี่อัน
ยุบมามั้งนะ
แม่เอ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว
มันเปอร์เซ็นต์กันออกเลยตอนเราสอบ
อาบน้ำให้มันก็หนาวจะแย่อยู่แล้วคน
ได้อยู่แล้วแต่ถ้าอ่าน สอบตำรวจขึ้นลมเลย
ลง อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ดีแล้วรับ111คนน้องเราสอบดิ ได้ไอ้นู่น
ต้องยาอาบน้ำ ลาดเข้าไป
มันได้ลมดาวดำเลยอ่ะของตกรับตัว
เห็บตายหมด เธอ
<laughs>
นอนนอน
ลมแบบเอง โดดแต่ลมอยู่คายอ่ะ
เขาถามว่าทำอะไรอยู่
มันเป็นของตชดเนี่ยแต่เป็นตำรวจดับเพลิง มันเลยเป็นตำรวจดับเพลิง
หมาอาบน้ำนะครับ หมาอาบน้ำอาบน้ำให้หมา
เออ เออ
คนอาบด้วยไม่ใช่หมาอาบอย่างเดียว
เออ
อาบกัน
<laughs>
ถ้าวิธีขจัดเห็บก็แค่เอามะกรูดไปเผาไฟแล้ว เอามาทาที่ขนมันแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สัก10 นาทีแล้วก็ปล่อยมันไว้
เออว่าไป
แล้วก็ อาบน้ำให้มันอีกทีนึง
เออ
เดี๋ยวเห็บจะร่วงหมดเลย
คนกันไม้คนกันใช่ไหม คนน้ำกันใช่ไหม
มา อาบพร้อมกันด้วยไง
ไม้คนเลย
ไม่คนไม่เกี่ยวไม่มีเห็บ แต่ก็โดนกัดแล้วนี่ตอนนี้โดนเห็บกัดอยู่นี่ ชอบน้ำห้ามนี้ ตัวเล็กขึ้นได้แต่ตัวใหญ่ขึ้นไม่ได้ ตัวเล็กขึ้นได้ตัวใหญ่ขึ้นไม่ได้
เหล่านั้นแหละ
สลัดสลัดดิสลัด อะไรนะ ยังไงอะ
นี่เจอได้ตัวเนี้ย
โบตัวนี้ชื่อโบ
โบ้ลายดำไม่แดงไหมอ่ะ
แดงเขียวเลือกดำไม่แดงหรอกว่าเอ๋ตัวนู้นเรียกไอตัวนู้นชื่อโต้เอ้ยไอตัวนู้นชื่อเตอร์ไอนี่ชื่อโบนั่นน่ะอาบน้ำเปียกเลย
มา นี่เรียกมาดิ
มันชื่ออะไรกับชื่ออะไรอ่ะในชื่อ
ไอตัวนี้ชื่อโบโบไอตัวนู้นชื่อเตอร์
ตัวนี้
อาบน้ำให้หมานะคะ ตัวนี้ไม่ชอบน้ำ เอาขาออกเดี๋ยวมันปีนได้
<laughs>
ตัวนี้ชอบน้ำ
มันยืนนี่
ลองโยนในกลอง
ไอ้นี่ชอบ
ยิ้มยิ้ม
ยิ้ม
มายิ้มทั้งมาทั้งคนนั่น
ยิ้มทั้งหมายิ้มทั้งคน หันมองกล้องหันมองกล้อง
แหมเอ้ย
หันมองกล้องหันมองกล้อง ห้ามมองข้างบนมองข้างบน ข้างบนข้างบน
มันเล่นในลุงงาน มันนี่ลุงออกอ่ะมันนี่ออกอ่ะ
มันกลัว
เฮ้ยยิงกันแนวหน้าคนกับหน้ามากเหมือนเลยนี่ <laughs> แล้ว ในหน้าคนในดีถึงในหน้ามา
มันกลัวน้ำไอ้นี่จับ ไอ้นี่ไม่เห็นกลัวเลยชอบน้ำจะตาย ตอนแรกก็ทำเป็นกลัวแต่พอหลังๆนี่ไม่กลัวเลย
เฮ้ยเพื่อนเย็นนะ เย็นหมดแล้ว
สั่น
เย้
สั่นสั่นสั่น ตัวนี้ไม่เห็นเป็นไรเลยตัวพี่ตัวน้องอ้วนกว่าอีก เก็บร่วงหมดแล้วนี่
ตัวไหนตัวพี่
ตัวเนี้ยตัวที่อยู่ที่ตักผม
มันหลุดไหมนะ
ลง
ถือ
โอ้ยปันอื่นดีวะไอ้จะซื้อมาปันไก่โล ราคามัน
แต่ว่ากุ้งเอกหลักไว้ได้เนี่ยมาลังอ่าน
ถูถูนะ
ผมมันน่าเลยอ่ะ
มานี่ ถูถูถู
เอาพิษบูมาปล่อยวันมั่งนะก็อยู่แก้ว
ถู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  อย่าเอา
นาวาจิตพกฝาด
ถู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 ให้หมา
โอ้จีบอยมันเจ็บตัว
มานี่ลงมานี่
มือแล้วยอด
มาใกล้ๆ เห็บร่วงหมดแล้วนี่ ไม่เป็นไรเห็บจะร่วงหมดแล้ว
นั่น เอานั่น โค้งเป็นหลังโค้งให้มันนะ
เชี่ย เชี่ย หยุดหยุดหยุดเฉยๆหยุดนิ่งๆหยุดนิ่งๆเอาลาดน้ำ
เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะเอาหลัง
เสร็จแล้วพอยัง
ไอ้ยามั่วมาเนี่ยต้องตัวนี้
หมูหรือหมา ไอ้นี่ไม่ออกนะ นี่หันหน้าไปทางกล้องมั่ง
เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ย
นี่ตัวนี้หมูของแท้ เดินดูความอ้วนนะครับนี่ดูความอ้วน ความอ้วนมัน หนักมาก
เออ
สัก50สัก10 กิโลได้มั้ง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่หนาวไม่เย็นมากเอาขาออก ขึ้นได้ไหมอ้วนอ้วนอ้วน อ้วนจนขึ้นไม่ได้แล้วตัวเล็กเขาขึ้นเอาขาออก ชอบเหรอไม่กลัวไม่ชอบน้ำเหรอ ไม่เห็นนิ่งกันในตัวนี้
นี่แหละนาคนคนเอาแลหน้ามาคน
ทำ
หน้ามาปั๊บหน้าคน <laughs> เหมือนกันเลยเลย
<laughs> คู่กันเลยถ่ายคู่ถ่ายรูปคู่
เออ เดี๋ยวทำนะ
เหมือนไหม
เดี๋ยวเก็บหน้าจอก่อน ทำรูปหน้าปกก่อน
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว ไม่เย็นมากหรอกนะ
ตัวนู้น เอาเลยเอาเลย
ถ้านอนบนซ้ายนะ ไอ้นี่กัน นี่แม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 ่ ฝึกว่ายน้ำก่อนมาฝึกว่ายน้ำ
มันชอบเล่นน้ำนะตัวนี้
เนี่ยตัวนี้ชอบเนี่ยตัวเนี้ย ตัวใหญ่เนี่ย ชอบตัวใหญ่ชอบตัวเล็กไม่ชอบน้องชายมันไม่ชอบ ตัวพี่ใหญ่ชอบ เนี่ยเอาหัวมาทางนี้ อุ้ยเจ็บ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  แรงมันเยอะกว่าคนเยอะเลยฮะ โอ้ยเจ็บมันเอาตีนถีบขา สุดยอดเนาะ เนาะ วิ่งดีทีดิมา ทีนี้จะเสร็จแล้ว เปิดขนขึ้น
ยู ทำวันนี้นะถึงกับบ๊ายบายเลยนะ เอา ทำวันนี้ ทำฮัตบีทนั่น ถึงบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายผมไปแล้วนะหมอผมไปแล้วนะ
ผมไปแล้วนะ